กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมมื้อนี้ช่อง JGK จากกัวฟาร์มกามาอยู่ที่
พูดตะลาวเว้ย
กี่ฟาร์มยังครับนั่นไหน อันนี้ฟาร์มอะไรครับชื่อฟาร์ม
ต้นข้าวฟาร์ม
ต้นข้าวฟาร์มนะครับผมวันนี้ก็อยู่ที่อำเภอคง
ต้นข้าวฟาร์ม บ้านหนองสวงหมู่ 3ตำบลเมืองคงอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมาโคราชเองนี่แหละ
ครับ จังหวัดนครราชสีมาบ้านอิงนะครับ
รูดอฟ
คนโคราชบ้านอิงนะครับราคาต่อรองได้เยอะนะครับ
ลูกสาว
<laughs> วันนี้ก็พามา
Rudohp 851
เปิดราคาวัวนะครับผมวัวตอนนี้กี่เดือนแล้วครับผม
ยังไม่7 เดือนเลยนี่6 เดือนกว่า
6 เดือนกว่านะครับผม
ยังไม่ได้ตีเบอร์เลยนี่
ตัวนี้เป็นลูก
Rudohp 851
Rudohp 851 นะครับผมแม่ของเขาเป็นพ่อ
ใช่ แม่เป็นสายเอ็กซเรย์
ของแม่เอ็กซเรย์825
ใช่ 825/1
825/1 นะครับผม ยายเหรอครับรู้ไหม ยายพ่อของยายคือ
ยายบ่รู้
ยายไม่รู้นะครับต้องดูในไมเพชรจำไม่ได้นะครับเนาะ
จำไม่ได้
แต่หลักๆเลยตัวเขาคือลูก Rudohp
Rudohp 851
851 แม่ของเขาคือ เอ็กซเรย์825 นะครับผม ตอนนี้อายุ 6 เดือนนะครับ
กว่า
ตอนอายุ 6 เดือนกว่านะครับ ลักษณะของวัวตัวนี้เด่นๆเลยก็คือจะเห็นลำตัวยาวนะครับผมลำตัวยาวชีดกระชับนะครับ ชีดกระทับนะครับ แล้วก็
ยืนดีๆบ่อนจะได้เงิน
ตำแหน่งตะนอก็ใช้ได้นะครับผมตัวนี้ นะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ FC เห็นไหม เดี๋ยวดูรอบๆตัวนะครับ ใบหูบดเข้มนะครับผม อันนี้คอแข้งคอขานะครับผม คอแคบนิดนึงนะครับ <laughs> วัวค่อนข้างยาวอยู่ลำตัวยาวอยู่ อันนี้เจ้าของฟาร์มนะครับน้าหน่อยแกเปิดราคาอยู่นะครับผมถ้าท่านใดสนใจนะครับ วัวลูก Rudohp 851 ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปรอบๆให้นะครับ
ใคร สนใจมาคุยกัน
แล้วก็จะให้เบอร์โทรนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้ขอดูรอบๆตัวก่อนนะครับ โอ้ชีสสวยเนาะชีสกระชับมากเลยชีสไม่ยันนะครับ ตำแหน่งตะหนอกก็ได้นะครับตำแหน่งตะหนอกก็ใช้ได้เลยนะครับ นิสัยก็เชื่องนะครับ เดี๋ยวดูบันท้ายนะครับ เขากลัวผมนะครับ <laughs> แปลกหน้านะครับอันนี้บันท้ายเขานะครับ ละเอียดเลยนะครับผมใครที่อยู่ต่างประเทศนะครับหรืออยู่ต่างจังหวัดใกล้ๆไม่สามารถมาดูก็ สามารถดูคลิปนี้นะครับเพราะว่าผมจะถ่ายให้ละเอียดเลยนะครับผม ก็สามารถสั่งปิดสั่งจองให้เขาเอาไปส่งถึงบ้านได้เลยนะครับผม ราคาวัวตัวนี้ไม่สูงเนาะนั่นไหนเนาะ
ไม่สูงไม่สูงไม่สูง
ไม่สูงนะครับผมสามารถคุยกันได้นะครับต่อรองกันได้
ราคาคุยกันได้ ถูกใจส่งค่ารถ
ถูกใจแถมฟรีส่งฟรีเนาะแถมฟรีส่งฟรี
ส่งฟรีส่งฟรีส่งฟรี
ไม่ใช่แถมฟรีส่งฟรีพูดผิดนะครับ
เนี่ยดูยืน
นี่คนโคราชบ้านเองคุยกันไม่ยากนะครับผม ครับใครอยู่ใกล้ๆนะครับก็วิ่งมาดูได้นะครับอยู่อำเภอคงนะครับผม
โทรมาคุยได้เลย
นี่เชื่องดีมาก
โทรมาคุยได้โทรมาคุยได้ต่อรองได้ต่อได้อย่างมากเลย
อ่ะเบอร์โทรอะไรครับน้าหน่อยตัวนี้
087
087
253
253
115 1196
ฮะเอาใหม่
087 253 1196
1196นะครับ4 ตัวท้าย
ต้นข้าวฟาร์ม
ต้นข้าวฟาร์มนะครับ
โทรมาคุยได้โทรมาคุยได้รถให้ส่งค่ารถพร้อมสีเขาพร้อมสีเขาส่งได้อีก
นี่ สีขาวทรงว่า สุดจัด <laughs> ระวังเขาทวงเนี่ยถ้าเขาซื้อแล้วไหนเขายังว่ายากเนี่ย
5 กิโลก็ถือ
<laughs> นี่นะครับ
โอเค
เตรียมตัวใช้ได้นะครับผม เดินโชว์ได้ไหมนี่เป็นเชือกอย่างกำลังเป็นใช่ไหม
ไปแล้ว มาลูกมาโชว์ ปันนางสาวไทยแหละปันอิงฟ้าแหละมา
นี่เอาออกมาเลยได้ไหมครับนี่
โอ้ยออกไปเลยเดี๋ยวจะวิ่งเดี๋ยวจะวิ่งจับเดี๋ยวจะวิ่งจับยาก
ไม่ได้วิ่งเลย มันไม่มีเพื่อน <laughs> เพื่อนเข้าคอกหมดแล้วนะครับ
ไม่มีเพื่อน นี่ขนาดนี้ก็
นี่ครับ กำลังหัดฝึกท่าฝึกโยงนะครับกำลังจัดท่าเป็นนะครับ
ยืนอยู่ได้หมดเนี่ย
วัวตัวนี้นะครับ ต้นข้าวฟาร์มนะครับชื่อน้องอะไรครับนี่
ข้าวใหม่น้องข้าวใหม่
น้องข้าวใหม่ แล้วอันไหนข้าวใหม่
นู่น
<laughs> ตั้งชื่อกันสักใกล้เคียงกันเลย <laughs> อันนี้น้องข้าวใหม่นะครับน้องข้าวใหม่อันนี้บันไทยเดี๋ยวให้ดูบันไทยเต็มๆนะครับ FC นี่นะครับ
ยืนสวยลูกยืนสวย
ใครสนใจราคานะครับโทรถามเจ้าของโดยตรงเลยนะครับผมโทรถามหลังไมค์ได้เลยนะครับราคา ไม่สูงนะครับแกบอกก็ถ้า อันนั้นก็มีบริการส่งฟรีนะครับถ้าราคาคุยกันได้นะครับผม
ราคาคุยได้ลดได้ต่อรองได้สบาย
ไม่บอกราคาเลยเหรอ
ไม่บอกราคา
ไม่บอกราคาแต่ให้โทรเอาอ๋อครับผม ก็อยู่ที่สิทธิ์ของเจ้าของนะครับผม <laughs> วันนี้ผมมีหน้าที่ถ่ายทำบริการ FC นะครับ ใครท่านใดชอบก็ติดต่อนะครับแต่ก็ย้ำนะครับว่าราคาไม่สูงนะครับราคาไม่สูง เกษตรกรสามารถ อะไรนะเอื้อมได้นะครับแต่เอื้อมได้ครับเตรียมตัวใช้ได้นะครับตัวนี้
ถูกราคาอย่างถูกเลยแหละ
กินอาหารเป็นยังครับนี่
ว้าเก่งกินอาหารอย่างเก่งเลย
โอ้ นี่นะครับ อายุ6 เดือนนะครับ
6 เดือนกว่า วันที่14นี่13นี่เดือนหน้ายังจะครบ7
3
เดือน
7 เดือนนะครับ วันที่13เดือนหน้าถึงจะครบ7 เดือนนะครับผม โอเคครับไหนแม่มันไปดูแม่มันได้ไหมเนี่ย
นู่นได้
ไปอันนี้ลูกเขานะครับเดี๋ยวจะพาไปดูแม่นะครับ ซื้ออะไรนะเขาเรียกว่าซื้อลูกต้องดูแม่ดูนางต้องให้ดูแม่เนาะ
ใช่
ตามสุภาษิตไทยนะครับผม เดี๋ยวให้เสียหน่อยพาไปดูนะครับ วันนี้แต่งตัวหล่อมากนะครับ นี่ครับ
โอ้เพิ่งเลิกงานมา
<laughs> นี่นะครับแม่เขาเป็นลูกเอ็กซเรย์825ตอนนี้ผสมยังครับ
ผสมแล้ว
ผสมอะไรไปครับแม่เขา
ผสม
แม่ใหญ่นะครับแม่ใหญ่มาก
อะไร อะไรฮะ
ดูครับคนเข้าไปใกล้นะครับ <laughs> คนดูเตี้ยไปเลยนะครับ
ไอ ของ YZ น่ะ
ผสมใบแซดเลยนะครับ
เลตเตอร์สโตกอะไรนะเลตเตอร์สโตก 1/552น่ะ
เลสสโตก1/552เป็นวัวแบรนด์ YZ เนาะ
YZ
ครับผมเป็นวัว
น้ำเชื่อแยกเพศ
แยกเพศไหม
แยกเพศ
แยกเพศนะครับเป็นวัวแบรนด์ YZ นะครับผม
ผสมติด
แต่จำเบอร์ number ไม่ได้ใช่ไหมครับท่านหน่อย แม่ใหญ่นะครับแม่ใหญ่แม่ยาวมาก
เอ้นะ
ดูครับคอกนี้กว้างกี่เมตรนี่
ฮะ
คอกกว้างกี่เมตร3 เมตร 50ไหม
เออ3 เมตร 50ใช่ใช่
3 เมตร 50นะครับแล้วดูตัววัวนะครับ <laughs> เกือบเต็มเลยครับผม
3 เมตร 50
นี่นะครับแม่ของเขา
เดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยว
อันนี้ใครผสม
ว่าไปก่อน ว่าไปก่อนเอ้าหมอกวนตัวเนาะ
ผมผสมเองเหรอโอ้ผมลืมนะครับ <laughs> แม่เขาผมผสมไว้นะครับผม แม่เขาผสมไว้นะครับ
เอ้ย เลสตูป55
คอกนี้ผมก็มาบริการผสมนะครับมาบริการผสมไปกี่ตัวเนี่ย 2-3 ตัวอยู่นะครับผม
หมดทุกตัวแหละ
ก็มาผสมให้แกนะครับ 2-3 ตัวตัวนี้ผมก็ผสมท้องยังครับ
ท่องแล้วท่องแล้ว
ได้เดือนหนึ่งแล้วเหรอครับ
เฮ้ยวันที่อันนี้วันที่22
วันที่ 22วันที่ 22ผ่านรอบแล้วนะครับ
ผ่านรอบแรก
ผมผสมเองกับมือนะครับตัวนี้ แล้วตัวนั้นใครผสม
ไหน
หมออื่นนะ
เอา
ใช่ไหมหรือผม
โอ้ยหมออยู่กับหมอ
เหรอ
เออ
ไอ้ตอนนั้นผมก็เป็นคนผสมนะครับ
นั่นดิ
<laughs> จำไม่ได้ผสมหลายตัวมันล้วนนะครับผม นี่นะครับแม่ของเขาใหญ่นะครับ หรือจะแบ่งแม่ด้วยไหมเนี่ยถ้ามีคนถาม
ถ้ามีคนถามก็แบ่งถ้าเอา
อ๋อถ้ามีคนถามก็แบ่งนะครับแม่เขา มันถึงเดือนยังครับนี่หรือผ่านรอบแล้วหรือวันที่22จะผ่าน
วันที่ 22 ยังผ่าน
22ถึงจะผ่าน ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ22ถึงจะผ่านนะครับผม ผสมไปแล้วนะครับ22นี้ถึงจะผ่านรอบนะครับ
ผสมเลตเตอร์
เลตเตอร์อะไรนะครับเดี๋ยวขอดู
นี่นะ
อ๋อเลตเตอร์จูเนียร์ไม่ใช่อะไรวะเจ้าเลตเตอร์ตัวนี้นะครับเจ้าเลตเตอร์ไหน
นี่
number มัน
เจ้า เลต
1/522 ET นะครับนี่นะครับเจ้าเลตเตอร์ตัวนี้นะครับ
นั่น ของ YZ
ของ YZ นะครับผมตัวนี้ผสมไปตัวนี้แยกเพศนะครับ ผสมแยกเพศเมียไว้นะครับเป็นลูกเอ็กซเรย์825นะครับทับหนึ่งนะครับ แบรนด์อะไรนะ SC Bar
เออซีบา
117ของชัยชนะฟาร์มใช่ไหมเนี่ย
ช่างชนะ
ฮะชาญช
ช่างชนะฟาร์ม
นะฟาร์มนะครับ
ช่างชนะฟาร์ม
ช้างชนะฟาร์มอยู่อำเภอจังหวัดอะไรนะครับนี่แบรนด์
ลพบุรี
ฮะ
ลพบุรี
ลพบุรีนะครับผม ก็แบรนด์ขึ้นชื่อเหมือนกันนะครับผมใครสนใจแม่นี้ก็
มันผ่านแล้ว
โทรสอบถามได้ที่เบอร์โทรอะไรครับ เบอร์โทร
087
087
253
253
1196
1196นะครับเสียหน่อยนะครับผม แห่งบ้านอะไรนะ
น้องสวง
บ้านหนองสวงตำบล
เสียหน่อยตำบลเมืองคงอำเภอคง
จังหวัดนครราชสีมานะครับผม ราคาโทรสอบถามเอาเนาะ
อืม
หลังไมค์นะครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยมีหลายตัวนะครับมีหลายตัว แต่หลักๆก็แบ่งแม่ลูกนี่แหละเนาะครับเนาะโทรแยกได้ครับตอนแต่ราคาก็
ใช่
แบ่งแยกนะครับหรือจะเอาเป็นแม่ลูกก็โทรคุยราคากับเสี่ยเขาเลยนะครับผม
มาคุยกันมาคุยกันเอา
ครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับ